เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้อง
ไม่มีฝาด
เนื้อเยอะ
เอ๊ะทำไมมัน
ไม่ติดฝาด
ไม่มีฝาดเลยท่านผู้การ
หวาน เข้มข้น
อืม
เนี่ยรสนิยมคนไทยจะทานผลไม้ ต้องรสชาตินี้เลย
เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ต้องรสชาตินี้
ต้น
ท่านผู้ชมนี่เป็นภาพของปีที่แล้วท่านผู้ชมนะต้นนี้ต้นนี้ SK วัน นะครับที่เราติดตามความต่อเนื่องเขานี่แหละนะครับได้เห็นผลใหญ่ๆนะนี่ขนาดไม่แก่จัดนะนะท่านผู้ชมขนาดไม่แก่จัดนะนะผลสีเขียวก็ยังมีอยู่นะครับเหลืองนวลก็มีอยู่นะท่านผู้ชมนะนะครับนะแล้วก็จะได้ติดตามกันไปลูกใหญ่ท่านผู้ชมลูกใหญ่เนื้อหนานะพิสูจน์กันแล้วปีที่แล้วเนี่ยโอ้ติดใจมาก นะครับติดใจมากปีที่แล้วเนี่ย พูดถึงกันเยอะนะครับ แล้วก็คนที่ได้ชิมได้ทานเนี่ยบอกว่าโอ้โหสุดยอดของสายพันธุ์แล้วล่ะ หลายๆคนอยากได้พันธุ์ไปปลูก <laughs> ได้ไปบ้างนะฮะเห็นไหมเบอร์เริ่มเลยนะ ใหญ่นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เอาไว้ลูกเยอะด้วยท่านผู้ชม นะครับลูกเอาไว้เยอะปีนี้ก็ไม่ต่างกันปีนี้ก็เอาไว้ลูกเยอะและไม่มีแต่งลูกเลยปล่อยให้ร่วงเอง <laughs> ยังมีเวลาโตอีกสองเดือนนะสำหรับปีนี้ท่านผู้ชมครับยังมีเวลาอีกสองเดือน ท่านผู้ชมครับ มาติดตามสายพันธุ์ ที่ท่านรอคอยอีกสายพันธุ์หนึ่งนะท่านผู้ชม ลูกสีเหลืองนวล นะสีเหลืองนวลใหญ่ๆนะครับเนื้อหนาๆหวานกรอบแล้วก็ไม่มีฝาดเลยท่านผู้ชมนะนั่นก็คือ SK วัน ท่านผู้ชมครับ SK วัน ท่านผู้ชม <laughs> ปีที่แล้วเนี่ยบอกว่าโอ้โห คนที่พลาดไปก็เสียดายเลยท่านผู้ชมนะเสียดายเลยเอ้าก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งก็แล้วกันเป็นสายพันธุ์หนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งของเส้นทางเลือกท่านผู้ชมครับ เลือกในการที่เราจะปลูกกัน นะเริ่มต้นปลูกกันก็ให้มีหลากหลายสายพันธุ์นะท่านผู้ชมนะ หลากหลายสายพันธุ์เพื่อที่จะอะไรให้มันมีตัวเลือกเยอะๆในการที่จะทำกันท่านผู้ชม แก่ช้าผสมที่หลังเขาแก่ช้านะครับท่าน ดูสิ เอาลูกไว้เยอะเลยนะท่านผู้ชมนะ พอลูกไว้เยอะเนี่ยไซส์มันก็จะเล็กตามไปอ่ะโอ้นี่แต่ว่าก็มีเด็ดอยู่โอ้โหแต่แต่แน่นมากท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ แน่นมากท่านผู้ชม <laughs> แน่นจริงๆแน่นมากแน่นมากเออแต่ก็ลูกใหญ่นะเนี่ย นี่น่าจะรออีกเป็นเดือนนะท่านผู้ชมนะ นะเนี่ยเนี่ยลูกใหญ่ลูกใหญ่อยู่นะ นะครับ SK 1 นะครับท่าน เนี่ยลูกใหญ่อยู่ ลูกใหญ่อยู่ลูกเล็กลูกใหญ่อยู่ถึงแม้ว่าจะเอาไว้เยอะ ก็เต็มเลยท่านผู้ชมนะฮะ หนาแน่นเลย จานหนึ่งลอกเข้าไปถึงสิบกว่ากิโลบ้างเนี่ย นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ลูกใหญ่นะลูกใหญ่นะอ่า ลูกใหญ่ที่เห็นขาวๆนี่คือ ฉีดแคลเซียมโบรอนไว้ท่านผู้ชม นะครับ ฉีดแคลเซียมโบรอนไว้นะ เพื่อที่จะช่วยดูแลรักษา ทำให้คุณภาพดีต้องปรับปรุงคุณภาพต้องดูอะ ได้สายพันธุ์ดีแล้วก็ต้องมีการดูแลกันด้วยโอ้โหแต่แน่นมากท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหแน่นขนาดนี้แน่นไม่มี ไม่มีที่ว่างเลยอ่ะ เนี่ย เออ นี่ นี่ ดูสิท่านผู้ชม โอ้โห เอาไว้เยอะจริงๆนะ นี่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 เอาไว้เยอะเอาไว้เยอะ เอาไว้เยอะมาก โอ้โหหนาแน่นหนาแน่นนะครับท่านผู้ชมครับ ไว้เยอะมากไว้เยอะมาก เออ นี่ ดูสิ อืม แต่ลูกก็ใหญ่พอสมควรนะครับท่าน เด็ดเอามาเส้นหนึ่งนี่ฮะ ไม่ได้เด็ดไม่ได้แต่งลูกเลยเดี๋ยวเอาไว้ทั้งหมดเลยแต่ลูกก็ใหญ่นะท่านผู้ชมนะนี่นี่นี่ใหญ่กว่าบาฮีแล้วท่านผู้ชม นะครับท่าน ตอนนี้นะใหญ่กว่าบาฮีแล้วนะใหญ่กว่าบาฮีแล้วล่ะ แต่รสชาติเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะให้คนอื่นเขาชิม นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เดี๋ยวต้องล้างก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าเราฉีดแคลเซียมโบรอนไว้ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ยังไม่ยังไม่โตยังไม่ออกสีเลยนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่ออกสีเลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเอาไว้เยอะปีนี้ ปีนี้อาจจะลูกเล็กกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับท่าน ลูกอาจจะเล็กกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูก่อนแต่จำนวนลูกได้เยอะ นะ จำนวนลูกจะได้เยอะเพราะว่าใครที่สั่งๆกันมาจะได้ นะครับแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ลูกใหญ่ให้เห็นอย่างภาพนะท่านผู้ชมนะสายพันธุ์ลูกใหญ่ขนาดนี้เอาไว้เยอะๆขนาดนี้ก็ยังขนาดนี้แต่ถ้าหากว่าเอาไว้ เส้นหนึ่งสักประมาณสิบลูกเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้มากกว่าสิบแล้วนะสอง สองสี่หกไปเนี่ยเนี่ย นะครับ เป็นสิบแล้วนะท่านผู้ชมนะ เอาไปชิมเอาไปชิม นะครับนะฉีดแคลเซียมโบรอนไว้รักษา นะครับ นี่ฮะ นี่เด็ดไปหน่อย อ่า มันแน่นมากท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหไม่มีที่ว่างเลยท่านผู้ชมครับ เขาไว้เยอะมาก โอ้โหเยอะเกินไว้เยอะมากเลี้ยงขนาดเนี้ย นะ เลี้ยงขนาดนี้แล้วลูกใหญ่ขนาดนี้ใหญ่กว่าบาฮีเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วท่านผู้ชม นะฮะ เอาลูกไว้ขนาดนี้แล้วก็ลูกใหญ่ยังใหญ่ใหญ่กว่าบาฮีเนี่ย ผมว่าสุดยอดแล้วหยุดสุดยอดสายพันธุ์แล้วนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าเวลาที่ท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงเนี่ย นะ ท่านต้อง ท่านต้องเด็ดต้องแต่งนะท่านผู้ชมนะปีนี้ชาวคณะของเราเนี่ยเหนื่อย <laughs> นะไม่ได้ใส่ใจก็เลยไม่ได้แต่งมากนะครับท่านผู้ชมอ้าว นี่ฮะ SK วัน นะครับท่านผู้ชมครับเอา
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
เอาละท่านผู้ชมครับ นี่ ได้เวลาของการที่จะพิสูจน์พิสูจน์ <laughs> นะท่านผู้ชมนะ เพื่อที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรเด็ดมาแล้ว นะครับ เด็ดมาจากต้นแล้ว และที่สำคัญคือยังไม่แก่นะท่านผู้ชมยังไม่แก่อ่ายังอ่อนอยู่ เนี่ยกระผมนี่บังอาจแท้ๆนะท่านผู้ชมนะ ไอ้นี่บาฮีสีเหลืองทองเนื้อเยื่อนะครับท่าน บาฮีสีเหลืองทองเนื้อเยื่อนะอันนี้เขา แก่จัดได้ที่แล้วนะครับสีเหลืองทองแล้ว อร่อยแล้ว นะครับส่วนนี่ นี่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 อ่านะ นี่คือ SK วัน นะผู้ชมอ่อนอยู่นะผู้ชมครับ ผสมที่หลังเขาเกือบสองเดือน <laughs> ออกที่หลังเขาเกือบสองเดือนนี่ จะได้แก่จัดนู่นประมาณเดือนปลายเดือนสิงหาคมนี่แหละท่านผู้ชม นะครับ จะได้แก่จัดนู่นปลายปลายเดือนสิงหาคมแต่ฉะไหนทำไมตอนนี้ลูกทำท่าจะใหญ่กว่าบาฮีแล้วล่ะ นะ ทั้งๆทที่อายุน้อยกว่า <laughs> ยังไม่แก่เลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมฮะ แล้วก็เอาลูกไว้เยอะจังนะครับไม่มีการเด็ดไม่มีการแต่งเลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยผมเด็ดมาผมเด็ดมา จะเอามาพิสูจน์ <laughs> จะเอามาพิสูจน์ทำให้อร่อยก็ต่างคนต่างไปนะท่านผู้ชมนะ <laughs> อ้าวท่านผู้ชมนะครับก่อนอื่น นะ ก็ต้องเทียบกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเปรียบเทียบกัน ให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้ดูกันนะครับท่าน เพื่อให้เห็นว่า สายพันธุ์เนี่ยมันน่าปลูกไหมนะท่านผู้ชมนะ เอออันนี้บาฮีสีเหลืองทองนะครับท่าน บาฮีสีเหลืองทองเนื้อเยื่อนะท่านผู้ชมนะ ส่วนนี่ SK วัน นะครับ SK วัน ยังอ่อนอยู่เพาะเมล็ดนะครับท่าน ส่วนนี่ โคไนซี่เนื้อเยื่อนะครับท่าน <laughs> ส่วนนี้ SK วัน ที่ร่วงนะนะ ผมนำมาแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวจะ ผ่าให้คุณผู้ชมได้ดูเนื้อนะครับแล้วก็จะชิมต้องล้างก่อนนะท่านผู้ชมนะ ผมเอาถังน้ำมาแล้ว นี่ขออนุญาตล้างก่อน เพื่อสุขอนามัยที่ดี นะครับท่านผู้ชม อ่าเพื่อสุขอนามัยที่ดี อ่ะก็ผมล้างเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ยังอ่อนอยู่นะท่านผู้ชมนะ ยังไม่แก่จัดนะท่านผู้ชม ยังเหลือเวลาอีกนู่นแหละประมาณปลายปลายเดือนสิงหาคมนู่นแหละ นะถึงจะแก่จัดอ่ะนะกับผมเสียวหน่อยนะท่านผู้ชมนะ กับผมขออนุญาตผ่า นี่ โอ้ ได้เนื้อนะฮะ ได้เนื้อได้เนื้อยังอ่อนอยู่ท่านผู้ชมครับ ยังอ่อนอยู่แท้ๆ <laughs> อ่อนอยู่นะครับท่าน SK วัน นะยังอ่อนอยู่ นะครับยังอ่อนอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมชิมนะท่านผู้ชมนะ ความหวานมาแล้วอ่ะท่านผู้ชม ขนาดยังไม่แก่นะ ท่านผู้ชมครับ อืม ไม่มีฝาดเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยฮะ อืม เห็นไหม เม็ดเล็กนะ ยังไม่แก่จัดยังจะโตไปอีกได้ประมาณเกือบสองเดือน เพราะว่าเขาผสมทีหลัง ทางหลังมานี่ผมเริ่มสุภาพมากขึ้นทานแล้วเริ่มใช้มีด <laughs> ไม่กัดโชว์ นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ อืมเมล็ด ท่านผู้ชมดูเมล็ดนะยังอ่อนอยู่นะเห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมยังอ่อนอยู่นะยังไม่แก่นะท่านผู้ชม เห็นนะชัดเลยนะท่านผู้ชมนะ ยังอ่อนยังจะโตอีกนะนี่ นะครับเนื้อเขา นี่ฮะ เนื้อนี่มีความฉ่ำ มีความฉ่ำมาก อืม กรอบ ไม่หยุด ขอเด็ดต่อนะครับท่านผู้ชมครับ นะผมเด็ดจาก ครัวเลยนะ นะยังไม่ออกสียังไม่ให้สีแล้วนะขอล้างก่อน อืมขอล้างขอล้างทำความสะอาด ความสะอาดต้องมาก่อนนะท่านผู้ชมนะ ล้างเสร็จแล้วครับท่านนี่นะฮะ ล้างเสร็จปุ๊บผมอนุญาตผ่านะท่านผู้ชมนะ เสียนิดนึงนะผมระมัดระวัง นี่ ผ่าให้ดูเนื้อ นะครับนี่ยังจะโตขึ้นไปอีกท่านผู้ชม ยังจะโตขึ้นไปอีกเพราะว่ายังอ่อนอยู่นะครับดูเนื้อเขานะ ความฉ่ำของเนื้อเขาเนี่ยเนื้อเขาไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่กระด้างเดี๋ยวผมชิม อืม ไม่มีความฝาดเลยท่านผู้ชมครับ มีความฉ่ำของเนื้อแต่หวานนิดๆนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่ายังไม่แก่อ่ะยังอ่อนอยู่ นะครับท่าน ยังอ่อนอยู่ เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะ เม็ด อ่าเม็ดยังขาวอยู่เลยนะท่านผู้ชม นะครับยังจะโตขึ้นไปอีกนะมีเวลาโตไปอีกเกือบสองเดือน นะครับท่าน เนี่ยฮะเนื้อ ทำเนื้อเริ่มหนาขึ้น ไม่ฝาดเลยท่านผู้ชมครับ ไม่ได้มีความฝาดเลย ขนาดยังอ่อนอยู่นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยยังอ่อนอยู่นะท่านผู้ชม นี่ฮะอ่อนอยู่นะครับ เนี่ยผลสดอินทผลัม SK วัน นะท่านผู้ชม ผสมที่หลังเขา เนี่ย ดูสิเนื้อ มีความฉ่ำของเนื้อ เนื้อไม่แข็งกระด้าง เนี่ยเมล็ด <laughs> เมล็ดอ่อนนะผู้ชม คือถ้าฝาดนี่กลืนไม่ลงนะท่านผู้ชมนะ ถ้าฝาดแล้วกลืนไม่ลงอันเนี้ย ไม่ฝาด เนี่ย ไม่ผิดหวังแล้วครับท่านผู้ชมครับสายพันธุ์นี้ ควรมีไว้ปลูกท่านผู้ชม ส่วนนี้ท่านผู้ชมครับ เป็นต้นกล้าท่านผู้ชมไซส์เล็กไซส์เล็ก นะเป็นไซส์เล็กของ SK วัน นะท่านผู้ชมนะ นะครับ ตอนนี้รากเขาใหญ่แล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ รากเขาใหญ่แล้วนะบางต้นก็ออกใบจริงแล้วท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะบางต้นก็ออกใบจริงนะ แต่บางต้นไม่สวยไม่ต้องเอาไปท่านผู้ชมนะครับ บางต้นไม่สวยไม่ต้องเอาไป ผมดูดูแล้วเนี่ยนะ นะครับรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยมีอยู่สิบต้นอ่ะสวยๆนะ นะสิบต้นสวยๆที่จะให้ท่านได้ ไอ้ที่ไม่สวยไม่ต้องเอาไปนะผู้ชมนะครับนี่อย่างนี้เอาไปได้นะ แตกใบ เริ่มใบ กลางใบอะไรออกใบใหม่สวยงามนะครับเนี่ย แทงใบขึ้นมาแบบนี้ แล้วที่สำคัญตอนนี้ผมจัดส่งผมไม่แยกกระถางนะผู้ชม ผมส่งทั้งกระถางไปเลยท่าน เนี่ย ไปเสี่ยงเอาท่านผู้ชมไปเสี่ยงเอาแต่ว่าเสี่ยงแบบแหม่ของพันดีท่านผู้ชมนะ ให้ท่านไปเสี่ยงเอานะยังไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะท่านผู้ชมนะ อ้าวนี่ นะครับนี่บางต้นนะเป็นบางต้นนะออกใบจริงนะท่านผู้ชมนะณเวลานี้วันนี้วันที่วันที่หกกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมบางต้นบางต้นออกใบจริง นะซึ่งบางต้นยังไม่ออกใบจริงแต่ก็เริ่มคือรุ่นเดียวกันกับเขาเนี่ยมันก็ มันก็จะไม่ทิ้งกันนานนะท่านผู้ชมนะครับผมให้ปุ๋ยให้น้ำดีๆเดี๋ยวเขาก็การเจริญงอกงามของเขาก็จะไปตามลำดับนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ อ้าวส่วนไซส์นี้ท่านผู้ชมครับ นะออกใบจริงกันแล้วท่านผู้ชม ออกใบจริงกันแล้วแล้วก็ลักษณะของต้นเนี่ยออกมาลักษณะที่เราพอจะเดาว่าน่าจะเป็นต้นตัวเมียนะครับมันแตกต่างนะท่านผู้ชมนะเนี่ยดูต้นนี้นะ ผมดูว่าต้นนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับเห็นไหม เนี่ยต้นนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะ SK วัน นะท่านผู้ชมนะ ลักษณะทรงต้นเขาดูสิท่านผู้ชมนะ เนี่ยเขาจะเตี้ยๆนะท่านผู้ชมแล้วก็แผ่ออกมานะครับแผ่ใบออกมาเนี่ย นี่ฮะทรงนี้ทรงนี้น่าจะเป็นต้นตัวเมียนะครับท่านผู้ชม นี่นะ เนี่ยซึ่งทรงแบบนี้ที่ผมจะจัดส่งให้ท่านนะครับ จัดโปรโมชั่นไปเลยท่านผู้ชม ผมจัดโปรโมชั่นไป ราคาสูงท่านผู้ชมครับเรียนว่าโอกาสดีราคาสูงอร่อยกว่าเขาเยอะ นะครับ สามพัน บาท นะครับท่านผู้ชมยังไม่รู้เพศแต่ว่าพอจะเดาได้แล้วนะครับท่าน สามพัน บาท ผม แถมผลสดให้ครึ่งกิโล จัดส่ง ประมาณปลายปลายเดือนสิงหาคมนะท่านผู้ชมท่านจะเดินทางมาเองมาได้ มารับเองเลยรับลูกกลับไปรับลูกสาวกลับไปนะครับ มีให้เพียงแค่ห้าสิบต้นนะครับท่าน มีให้เพียงห้าสิบต้นเท่านั้นจัดโปรโมชั่นนี้นะครับท่านผู้ชม นะออกใบจริงแตกใบจริงกันแล้วนะครับออกใบจริงแตกใบจริงกันแล้วห้าสิบต้นเอ้ามันมีมากกว่านั้นไม่ใช่เหรอมีมากกว่านั้นผมเอาไว้เองท่านผู้ชมผมเอาไว้ปลูกในสวนเองนะครับ ผมต้องเอาสายพันธุ์ดีไว้ปลูกท่านผู้ชม แต่สำหรับท่านที่อยากจะแบ่งปันเอาไปปลูกสายพันธุ์ดีเอาไปขยายเอาไปสร้างเศรษฐกิจให้กับสวนของท่านนะครับนำเงินตราเข้าต่างของต่างประเทศเข้าประเทศไทยนี่ผมส่งเสริมอย่างนี้นะท่านผู้ชม หลายๆท่านนะศักยภาพสูงกว่าผมในการทำการตลาดฉะนั้น ท่านเอาไปเอาไปขยายช่วยกัน นะครับช่วยกันปลูกช่วยกันสร้างช่วยกันขยายช่วยกันขายนำเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศไทยให้ได้เราปลูกแล้วก็ให้คุณภาพดีกว่าเขาเยอะท่านผู้ชมนะครับผลสดของเรานี่อร่อยกว่าเขาเยอะนะ นี่ฮะ สามพัน บาทนะครับหนึ่งต้น ผมแถมผลสดให้ครึ่งกิโล ซึ่งผมขายผลสดอยู่กิโลกรัมละ สองพัน นะท่านผู้ชม กิโลกรัมละ สองพัน นะที่ขายอยู่ ท่านก็เอาเมล็ดเนี่ยไปเพาะขยายพันธุ์ได้อีกนะนะประมาณนั้นน่ะ ได้ประมาณอ่ะสามสิบประมาณสามสิบ สามสิบผลประมาณนี้แหละผมว่านะใกล้ๆสามสิบผลสามสิบลูกนะครับแถมไปครึ่งกิโล นะครับต้นละ สามพัน นะครับท่านผู้ชมส่วนจะเอากี่ต้นก็บวกเข้าไปสองต้นก็แถมเป็นหนึ่งกิโลอ่าสามต้นก็กิโลครึ่งเนี่ยสี่ต้นก็สองกิโลอย่างเงี้ยนะครับต้นละครึ่งกิโลว่าอย่างนั้นนะแบบนี้ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นต้นตัวเมียส่วนท่านจะเดินทางมาเลือกเองก็เอานะท่านผู้ชม งามๆทั้งนั้นตอนนี้ผมถอนย่งถอนหญ้าให้ปุ๋ยอะไรเขียวปีท่านผู้ชมเนี่ย ส่วนต้นนี้ นี่นี่นี่ต้นนี้เนี่ยไม่ต้องเอาไปนะท่านผู้ชม บางบางท่านบางคนบอกว่าเออมันสวยดีนะผมสงสัยมันจะเป็นตัวผู้ เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยผมสงสัยมันจะเป็นตัวผู้ต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยสูงชะลูดขึ้นไปแบบเนี้ยผมสงสัยว่าจะเป็นตัวผู้ไม่ต้องเอาไป นะ นะครับนั่นน่ะน่ะลักษณะทรงต้นแบบนั้นนะไม่ต้องเอาไป นะลักษณะทรงต้นแบบเนี้ยสงสัยว่าจะเป็นตัวผู้ท่านผู้ชมนะครับเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย เนี่ย ชะลูดขึ้นไปเห็นไหมท่านผู้ชม นะทรงต้นชะลูดขึ้นไปแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ย เอส เค วัน นะ นะครับเพาะเมล็ด เนี่ยสงสัยจะเป็นตัวผู้ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไปผมเลี้ยงไว้ดูเองนี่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 ทรงต้นแบบนี้ <laughs> ทรงต้นแบบนี้เอาไปได้นะครับ มีลุ้นว่าจะเป็นตัวเมียลักษณะทรงต้นแบบนี้ท่านผู้ชมนะ เอาไป สามพัน บาทแถมผลสดให้ครึ่งกิโลกรัม ซึ่งผลสดของเขาจะแก่จัดก็นะพร้อมๆกันประมาณปลายปลายเดือนสิงหาคมนะท่านผู้ชมครับ นะ ผลสด เอส เค วัน ปีนี้น่าจะนู่นแหละหลังๆเขา นะราคาดีด้วยนะเออได้ทานทีหลังเขานี่ยิ่งอร่อยกว่าเขาด้วยเอาไปกันใหญ่ท่านผู้ชม นะ ท่านจะมารับก็มารับช่วงนั้นนะท่านผู้ชมฮะตอนนี้จองก่อนนะครับ ส่วนท่านที่จะให้ส่งว่าเดี๋ยวผมแพ็คใส่ถังใหญ่ไปอ่ะท่านผู้ชมนะ ต้นนี้ก็ใส่ถังใหญ่ไปเลยนะครับส่วนผลก็จะจัดใส่กล่องไปท่านผู้ชม ใส่กล่องพลาสติกอย่างดี เอาไปใส่ในถังไปด้วย <laughs> ไปพร้อมกันเอ๊ะไม่เอา ถ้าหากว่าผลเนี่ยผมกลัวถ้าหากว่าต้นบางทีต้นผมส่งอีกบริษัทหนึ่งอะราคาเขาขนส่งไม่แพงนะครับ ถ้าหากว่าสั่งท่านสั่งต้นนะช่วงเวลาส่งผลผมจะส่งผลให้ท่านไปทางเคอรี่เคอรี่เขาวันเดียวก็ได้นะ อ่าเอาอย่างนั้นท่านจะได้ชิมก่อนนะท่านผู้ชมนะส่วนต้นเนี่ยผมจะส่งไปอีกขนส่งหนึ่งซึ่งมันอาจจะช้าสองวันสามวันสี่วันอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมราคาขนส่งเขาไม่สูง นะครับท่านอ่าราคาขนส่งไม่สูงจะแยกส่งกัน แต่ถ้าหากว่าท่านเดินทางมารับเองเอาไปพร้อมกันเลยท่านผู้ชมนะก็จะนัดๆกันแบบนั้นนะ นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านรอช้าผมต้องส่งให้ท่านก่อนล่ะนะผมกลัวผลเขาจะสุกก่อนนะอยากให้ท่านได้ชิมตั้งแต่แก่จัดหวานฉ่ำเนื้อหนากรอบอร่อยแบบเนี้ย ผมอยากให้ท่านประทับใจในสายพันธุ์ที่ท่านจะเอาไปปลูกเอาไปประดับสวนของท่านเอาไปเอาไปสร้างเศรษฐกิจนะ เอาไปสร้างเศรษฐกิจแล้วก็ไปสร้างเงินตรา ต่างประเทศเข้าประเทศไทยช่วยกันนะผู้ชม ผมปลูกคนเดียว ศักยภาพความสามารถในการทำตลาดของผมในเรื่องขายผลเนี่ยนะซึ่งตอนนี้มันไม่พอขายจริงแต่อยากให้มันมันเงินมันก็น้อยนะผู้ชมแต่ถ้าว่าทำกันได้เยอะๆท่านก็ปลูกผมก็ปลูกใครก็ปลูกช่วยกันขยายสายพันธุ์เอาไปปลูกได้ผลดีนะครับลูกใหญ่ๆสีเหลืองนวลอร่อยๆแบบเนี้ย นะไปขายได้ดีเนี่ยเงินมันก็ไหลเข้ามาเราก็สร้างเงินได้เยอะใช่ไหม นะประเทศเราอ่ะเรานึกถึงประเทศเรานะครับเอาอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันช่วยกันแล้วผมยืนยันว่าสายพันธุ์ดี นะครับสายพันธุ์ดีแน่นอน นะ ท่านกับผมก็จะได้สายพันธุ์ดีในการที่จะ ปลูกกันนะท่านผู้ชมนะเนี่ยมีจำนวนไม่เยอะเห็นไหมนะ นะท่านผู้ชมนะ จำนวนไม่เยอะ แบ่งปันกันได้ประมาณเนี่ยประมาณห้าสิบต้นส่วนที่เหลือผมจะเอาไว้ปลูกเองนะท่านผู้ชมแบ่งกันแบ่งกัน ของผมได้สักร้อยต้นก็ยังดีนะท่านผู้ชมนะขยายเพราะมีพื้นที่ขยายอยู่ เนี่ยตอนนี้แตกใบจริงกันแล้วท่านผู้ชมครับแตกใบจริง นะ กำหนดรับส่งกันเนี่ยประมาณเดือนสิงหานะท่านผู้ชมพร้อมๆกับผลเขานั่นแหละนะเอาว่าอย่างนั้นนะท่านผู้ชมผมเลี้ยงให้ท่านอีกสักหนึ่งเดือน เดือนกว่าๆนี่โอ้โหโตสูงไปเนี่ยใส่ถังบรรจุถังไปเลยคราวนี้ <laughs> เอออะไร อ้าวท่านผู้ชมเชิญครับผมสนใจก็เอากันเลยเนี่ยจัดโปรโมชั่นแบบนี้ นะซึ่งก็จะหมดไวคอยดูแพลบแพลบแพลบหมดไวสายพันธุ์นี้ต้นตัวเมียเขาดี มีโอกาสมีตัวเมียสูงนะท่านผู้ชมผมดูแลลักษณะทรงต้นสูงชะลูดเป็นตัวผู้น้อยเดี๋ยวดูสิ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮฮาฝีปากเก่งกล้าเกี่ยวพาราสี ลำตัดเพลงเรือกลองยาวอีแซวเกี่ยวข้าวเจรจาพาที ศิลปินยอดนิยมโด่งดัง ศิลปินยอดนิยมโด่งดังสุพรรณเมืองสร้างนักร้องนักดนตรี
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี